โทษครับโทษครับพี่โทษครับ
ระวังผมนะน้องชาย เอ้ยเยอะไป หนึ่งสอง character นะ character ได้
โอ้มือลงมาดิ
หน้าตรงกินโอเค ถูกหนึ่งสอง
ไอ้ข้างสิเหรอ
อันนี้ปีนิ่งๆนะอันนี้นิ่งๆมองอันนี้ นิ่งมองอะไร ได้ character เข้าไว้ ถูกระวังบัง ซ้ายกินบิดไหล่ตรงนี้ อันนี้อีกไปอีกไปทั้งตัว โอเคบ้างมากกว่านี้นึงโอเคเอามือลงดี จับไหล่ก็ได้โอเคแล้วมองอ่ะ
กล้องนะ
ดี ดีเชิดหน้านิดนึงที ดี หาย ก้มหน้าลงนิดนึง
กินนี่
ขอบคุณครับเรียบร้อย
กินขากิน กินเอามือขวาจับไหล่ขวานิดเดียวโอเคอ่ะโอเคอ่ะ ดี ดีนะ กินนมมาแค่นิดเดียวอ่ะเหมือนแล้วก็สะบัดนิดเดียวโอเคอ่ะโอเคโอเคถูกถูกถูก ถูกนะสวยนะกินนะปึ๊บดีกินหมุนไปทางนู้นแล้วหมุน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 ไปอีกหมุนอีกแล้วอ่ะหมุนไปอีกหมุนไปอีกปึ๊บแล้วเหวี่ยงกลับมาที่เอว โอเคโอเคอ่ะแล้วหันมาเล่นกับกล้องปึ๊บถูก กินตาโน้นนะกินตาโน้นไม่หายไป ขบวนเนี่ยปึ๊บโอเค แง่ สวยปึ๊บโอเคแค่นั้น ถูก ดี โอเคครับโอเคนะ ได้กินนมมาปึ๊บนิดเดียวล้มมาล้มมาโอเคสวย ปึ๊บ นิดนึงนะปึ๊บ สองลูกปึ๊บ กินมองให้ตรงไกลๆไกลๆปึ๊บโอเคถูก เดี๋ยวนะนิ่งปึ๊บ
อ่ะ นิวมาแล้ว
ไม่ใช่โทษ นิวฝั่งนี้
ไปจัดเลยอ่ะ
ดูกินไหน พร้อมครับ พร้อมได้เลย โอเคค่ะพร้อมค่ะถูกต้อง
น้องก้มหัว
กินก้มหน้านิดนึง เอียงทางนี้นิดนึงโอเคอยู่ค่ะ นิว โอเคครับนิดเดียวโอเคครับอยู่ครับ ง่ายๆครับดีครับ หนึ่งสองดี นิวลงไม่ยิ้มนะไม่ยิ้มนิ่งๆดี กินเชิดคางสักนิดนึง เชิดให้ชิดพี่เขาอะ แล้วมือข้างที่จับไหล่ลงมานิดนึง ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆโอเคครับ นิวชิดนิดเดียวนิวสวยงามพร้อมหนึ่งสอง
ดูพี่ตูน พี่ตูนใกล้ไปเปล่าพี่
ดูเลนกูดิ
ฮะ
สุดท้ายนะ
ดูเลนกู
5D ป่ะเนี่ย
พร้อมหนึ่งสอง
ใช่
นิ่งนะ
หนึ่งสุดท้าย
เอา50เปล่า
เอามี85ปะ
ฮะมี 50อ่ะ
นิวหันหน้าทางนี้นิดนึง
เสือกเอา 50 มา
แล้วมองตรงมองเงยหน้าแล้วมองไป
แล้วก็เอา70 200 มา
กินก้มหน้าลงไปหาพี่เขาอีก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 แล้วบิดไหล่ออกมานิดนึงกิน โอเคแล้วก้มหน้าลงโอเคแค่นั้นมองกันนะ นิ้วมองสูงไปนะ ดี ดีครับ ดีแล้วนะ นิวหันหน้ามานิดเดียวหันหน้ากลับมานิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงแล้วก้มเยอะๆนิวแล้วมองพี่นะ
ตูนไม่เบี้ยวอ่ะ
กินชิดเลยกิน
ได้อยู่ยัน40ไปเลย
อ๋อมี10
โอเคครับเรียบร้อย
เอ็นเบาๆพี่นิวนี่กินมือไปแตะตรงหน้าอกพี่นิวนิดเดียวแล้วดันตัวเองออกปึ๊บแล้วหนูอ่ะพี่นิวโน้มตามเลย ปึ๊บปึ๊บโอเคกินแล้วหน้าเข้าไปนิดเดียวพอปึ๊บโอเค โน้มหน้ามานิดเดียวโอเคกินปล่อยไหลลงนิดเดียวอยู่ละปึ๊บโอเคถูก ดีนะนิวนิ่งๆเบาๆกินเข้าไหล่พี่นิวนิดเดียวปึ๊บโอเค กินก้มหน้าลงนิดนึงปึ๊บโอเคอยู่นะนิว ตามโลกครับ ขอบคุณครับ
มองกล้องหน่อยเรียก ขอมองกล้องหน่อย เรียกให้ผมหน่อยสิ
เรียกให้มึงนะ
เรียกผมหน่อย
กูยังไม่ได้ถ่ายเลย
เดี๋ยวผมเรียกให้พี่ไง
ใส่
โอเคป่ะ อย่าทะเลาะกัน
ยังพี่ คือผมจะต้อง เอาไป
เดี๋ยวหมุนมาทางนี้หน่อยนะครับ
ดูเลน
นิวกินครับ
อันนี้มา
กินตัวจมไปนิดนึงเลื่อนตัวไปนิดนึง
ไปกินก๋วยเตี๋ยวมา
ห้องนี้นะครับ
โอ้พี่ตูนครับโคตรขวางเลยครับ
อะไรนะครับผม
มารยาททางสังคมครับพี่
โอเคป่ะ
เอาก่อนเลยครับพี่ตูนครับ พี่บิน เข้าโอเคมันหน้าแล้ว
แค่นี้เอง
สุดยอดครับพี่
เจอกัน
กลับจริงเหรอ ดูสิ
ขอตามมาทางนี้ทีครับ
พี่ตูนถ่ายเรียงเลนให้หน่อยดิ เลนเรียง
เอ้ยกรีนลงก้มๆตรงๆนี้นิวโทษนิวลงไปโทษนะนิดเดียว เอาเลยเอาเลย
ที่ไหน
มือข้างนี้นิวโอบเอว โอบแขนนั่นนะอยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้นน่ะนั่นแหละโอเคแต่นิวเป็นข้างนิดนึงไม่ใช่นิวหันหน้าข้างให้อานี่โอเค แล้วก็โน้มมาให้ชิดให้ชิดโอเคอยู่นั่นละนิ่ง ถูกเลย ดี ดี กินดีกินนิ่งดีถูกต้อง นิวไม่ใช่นิวจับเหมือนจับปืนนิดเดียวแม่จับตรงนี้แต่หลอกเอามือออกมานิดนึงโอเคอยู่พร้อมนิ่ง ก้มหน้านะนิ่ง ดีนิวก้มหน้าเยอะสุดแล้วหันข้างทางนี้นิดเดียวนิว โอเคแล้วหางตาชำเลืองมองอา นั่นละดีกินก้มหน้ากินอย่าเล่นเยอะหันหน้าตรง นั่นละแล้วดูข้างในเยอะๆนิดเดียวโอเค1 2ดีอาซูม ดีกินโทษนะอีกนิดนึง กินมาทางนี้นิดนึง มากไปมากไปกลับอีกนิดนึง อีกนิดนึงแล้วเอียงศีรษะไปทางนี้นิดนึงโอเคนิ่งอยู่ก้ม ดีครับสุดท้ายกิน กินก้มกินหันหน้าทางนี้นิดเดียวอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
นี่ได้ยัง
ก้มแล้วมองอ่ะโอเคดีสุดท้าย สุดท้ายเลยครับพร้อมนิวดีนิวก้มหน้าเยอะนิดนึงโอเคหางตามองอ่ะ เข้าเรื่องนิดเดียวดีสุดท้าย ขอบคุณครับ
สุดท้ายแล้วนะ
ฮะ
สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายในหัวใจเธอ
อันนะ
จ้า
ที่ตอนอาถ่ายก็แม่งยืนมองหน้าอาอย่างนี้
หน้าอกอ่ะ จับหน้าอกจับหน้าอกน้ำนิ้วไม่ใช่นะ ให้กินจับแล้ว โอเค
500,000
โอเคแค่นี้นะ
เดี๋ยวไปเอาชุดไอ้นั่นดีกว่าชุดว่ายน้ำ
เดี๋ยวได้นะ
ถ้าเกิดผมมาคนเดียวเนี่ยผมจะทำอะไรเร็วมาก
ว่าไป ดีดีเลย นะ โอเค มาหน้าชิ้นนิดเดียว โอเค อ๋อเดี๋ยวได้ ก้มหน้านิดก้มหน้านิดโอเคดี หนึ่งสอง
จะหลอก
นะ
ไม่เอาแว่นตามา
จะหลอกได้ไงนั่นเป็นคนใหญ่
สุดท้าย
ไอ้เหี้ยนี่ เห็นกู
ยิ้มหวานนะหนึ่งสอง สุดท้ายยิ้มหนึ่งสอง
อย่าเพิ่งขยับนะ
ตัวไม่ให้ กูว่าจะไม่ให้
ครับผม มาครับ
อย่าพึ่ง
ยิ้มนะครับ
หนูเตี้ยกว่า
ปีนี้ก็
ยิ้มเลยลูก ยิ้มเลยครับ
ไม่ต้องขายแล้ว
โอ้โห ยิ้มนิดๆยิ้มเยอะเกิน
นิวเดี๋ยวนะยังไม่ได้ถ่ายเลย
นิดนึง นิวยิ้มด้วยนะครับหนึ่งสอง ขอบคุณครับ
นิวครับพี่นิว ปล่อยมือลงแล้วปล่อยมือลงแล้ว กินเองครับโอเคครับ
ได้แค่
งั้นดีแล้วคิดนิดนึง
กินได้ครับนิวทิ้งไหลลงนิดนึงครับผม
มากไป
เยอะไปเยอะไปเยอะไป
เก็บไว้บ้างอย่าทิ้งหมด
โอเคนะครับครับยิ้มยิ้มยิ้มน้อยนิดนึงครับหนึ่งสอง
ต่อเดี๋ยวขอสองลูกพี่ไปแล้วผมไปเลย
นี่แหละขอมองกล้องสามรูปไปแล้ว
สอง
เอาเลยเอาเลย
แวบ
สามรูป
นิวโอบเอวนิด นะ เรียงมือขึ้น นิดเดียว วางที่แขนนะคะ พี่นิวได้แล้วนะหนึ่งสองดี ดีนะคะ นิวจับกีหมุนมานิดนึง เอาโอเค ไอ้กีชะโงกหน้ามานิดนึง ได้เลยแค่นั้นค่ะ ดีนะ สองลูก สุดท้ายยิ้มทั้งคู่เลยหนึ่งสอง
ขอสามรูปครับขอสามรูปขอมองกล้องสามรูป
นิวเดี๋ยวนะยังไม่ได้
ขอสามรูปอ่ะขอสามรูปนะครับหนึ่งสอง อีกรูปหนึ่ง ขอบคุณครับ
กล้องนี้ได้ค่ะ
สามรูปจริงเป๊ะป่ะเฮ้ยโทษครับ
สามรูปจริงๆเลย
ผมเป็นคนอย่างนี้
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวกล้องนี้นะครับ
สามรูปจริง
กูนึกว่าไม่
กูนึกว่าช็อตสุดท้ายจะมีโกง
นี่จำผิด
เอ้ยยังครับโอเคจ้ะครับ ไหลลง ดี แตะเท้าแตะดีดี สวย ดีจ้า นางเอกกว่าจัน เอกยิ้ม มานะลองก้มหน้า ก้มหน้า ดีดีโอเคเงยนิดเดียวเงยหน้านิดเดียวโอเคดีหนึ่งสอง ดีจ้าสวยๆหล่อๆดี เดี๋ยวนะขอเปลี่ยนกล้องนิดนึง โอ้ หนึ่งโยมยิ้มนิดนึง เห็นด้วยนะหนึ่งดีหนึ่งสอง ดี ดี ใหม่นะใหม่นะ ดีอมยิ้มนิดนึงออก ตาเล่นนิดนึงนะ ดีจ้ะ มองนี่หนึ่งสอง นิวลองก้มหน้า ช้อนตาขึ้นมานิดนึง เงยนิดนึงเงยนิดนึงโอเคดี เอกอย่าเงยมากนิดเดียว กลับมานิดนึง ดีโอเคจ้ะพร้อม สวยๆหล่อๆนะหนึ่งสอง มีอมยิ้มนิดๆ เอามา กินใหม่กินเล่น เอาใหม่สบายสวยๆหนึ่งสอง นี่ลองหันตัวไป ชอบสวย กินสวย ลูก ดีจ้า ยืนหันกลับมา ดี เล่นนะอยู่ดี ดีหนึ่งสองอีกลูกหนึ่งอยู่ตาโตนิดหนึ่งหนึ่งสอง มีอมยิ้มนิดนึงสวยหล่อเอาใหม่สองลูกสวยหล่อนะ ดีนะสวยหล่อสุดท้าย
เดี๋ยวขอหันหน้ามาทางนี้นะครับกรีนนิวครับ
ขอบคุณครับ สวยสวยสวย
หวานๆนะหนึ่งสอง นิวเอียงหน้าเข้าไปหากินอีกนิดนึงครับผมครับหนึ่งสอง กินเอียง กินเอียงคอมาหานิวนิดนึง นั่นแหละมากไปมากไปลูกมากไปครับ หนึ่งสอง กินเอียงคอมากไปคอตรงนิดนึง มัน
หนึ่งสอง ทำไม เดี๋ยวนะ โทษนะโทษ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 โอเคจ้าพร้อม เอานะเอาดี หนึ่งสองลองบิดไหล่บิดข้างนี้มาลองบิดข้างนี้มาลองบิดข้างนี้มาบิดข้างนี้มา โอเคจ้าโอเคโพสไปเลยโพสไปเลย ไหลลง โอเคบิดตัวมันดีจ้าดี มือสูงนิดนึง ได้ ไหลเดี๋ยวยกไหล่เยอะเพราะเดี๋ยวจะดู โอเคสบายสบาย ดี ปากนิดนิดเล่นด้วยรูปนึงสุดท้าย ขอบคุณครับ
กินนี่ก่อน ยังครับมา ถ่ายเลยครับ กินนี่นะ มีตามา ปิดไหล ได้ ได้ได้ได้
เขาไม่ได้พวงทุกวัน
ฮัลโหลฮัลโหลนะฮัลโหล
นิวครับนิว
มือลงเลยครับมือลงครับผม
เสร็จแล้วตามมา
อ่า
ตามมา
แล้วพี่
เสียงพี่อาร์ตคุณเริ่ม
กินครับกิน
กินครับกล้องนี้หน่อยหนึ่งสองโอเคเงยหน้านิดนึงครับโอเคหันหน้าตรงนิดนึง โอเคครับ สองรูปนะหนึ่ง
หมดแล้วเดบอล
หมดแล้วก็มา
อีกรูปหนึ่ง
กินหมุนมาทางนี้ด้วย
เกินเกินไอ้ก๊อฟถ่ายเกิน
ขอบคุณครับ
บอลครับ
เข้ามา กินเป็น ยืนหน้าตรงนี้มือขึ้นอย่างนี้ได้ มือข้างกับอะไรครับ ระวังผมข้างนี้ครับนิดนึง โอเคครับ
หน้าข้างหลังหน่อยไหมพี่บอล
โอเคครับ น้ำบิดทางนี้นิดนึงครับ ปัดผมนี่บังตา โอเคได้ครับหนึ่งสอง
ครับ
ที่มุมปากครับ ที่หน้า นี่ปล่อยมือลงหมดเลยครับ ปิดตัวผมนิดนึง ได้นะครับหนึ่งสองสี่ครับ เชิญหน้าขึ้นนิดนึงครับ ขอบคุณครับ